ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ซึ่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ท่านจะรักการทำงานมากขึ้น เพลิดเพลินกับการทำงาน ท่านจะได้รับรายได้และผลประโยชน์ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน แต่ในเดือนเมษายนนี้ ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือจากสถาบันการเงินต่างๆ ท่านจะมีความสำเร็จ มีความสามารถในการหาเงินหารายได้มากยิ่งขึ้น มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น ท่านจะมีกำไรจากการค้าการลงทุนค่ะ การเงินดี จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดี เนื่องจากจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ และขอให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ อาจมีความไม่ราบรื่น หากมีอะไรที่ขัดอกขัดใจกัน ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยกันนะคะ สำหรับคนโสด ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ทั้งนี้จะมีโอกาสเป็นคนเก่า คนที่เคยคบหากันมาก่อน อาจเป็นแฟนเก่า หรือคนที่เคยเป็นหุ้นส่วนกันค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆ มีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือจากสถาบันการเงินต่างๆ ท่านจะมีความสำเร็จมีความสามารถในการหาเงินหารายได้มากยิ่งขึ้น มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อต่อยอดบุญบารมีของท่านเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะรักการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะได้รับรายได้และผลตอบแทนที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน ท่านจะมีกำไรจากการค้า การลงทุน ท่านจะได้รับเงินผลตอบแทนที่ดีจากทรัพย์สินผลประโยชน์ของท่าน ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ดาวพระอังคารได้ยกมากุมลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น หรือท่านจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว ได้ไปร่วมงานเลี้ยง งานรื่นเริง งานสังสรรค์ต่างๆมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการงาน ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ส่งผลให้ท่านจะโชคดี ท่านจะมีสุขภาพกายและใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น มีโอกาสเดินทางไปยังต่างถิ่นมากขึ้น อีกทั้งจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนเก่าๆ สังคมเก่าๆมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้ภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านระมัดระวัง การมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน หรือผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน อาจสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้แก่ท่านได้ อีกทั้งขอระมัดระวังการโดนคนติฉินนินทา ทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ และในระหว่างนี้ หากท่านจำเป็นต้องเดินทางไกล ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวัง และใช้สติตลอดการเดินทางนะคะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความขยันขันแข็งในการหาเงินหารายได้มากยิ่งขึ้น และในระหว่างนี้ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติ ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ ส่วนในเรื่องของการงาน สำหรับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่สังคมเพื่อนฝูงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานสูงขึ้น และท่านจะมีเกณฑ์ได้พัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ในระหว่างนี้การงานดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสพัฒนาต่อยอดธุรกิจของท่าน ให้มีความเจริญเติบโตและรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ อีกทั้งจะส่งผลดีกับท่านที่ทำธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดน หรือท่านที่กำลังทำงานในต่างประเทศ หรือท่านที่ได้ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆในการหาเงินหารายได้จะมีรายได้ที่ดีค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุและลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ในระหว่างนี้ ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ การเงินดีค่ะ ท่านจะมีความสำเร็จในการแสวงหาลาภผลผลประโยชน์จากช่องทางต่างๆ ท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน อาคารสถานที่ หรือยวดยานพาหนะต่างๆ ซึ่งจะส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ หรือท่านที่กำลังซื้อหรือขายทรัพย์สินดังกล่าวค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระหว่างนี้สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ขอให้ท่านระมัดระวังความสัมพันธ์ อาจมีความไม่ราบรื่น หากมีอะไรที่ขัดอกขัดใจกัน ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยกันนะคะ อีกทั้งขอให้ท่านดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดี เนื่องจากมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ สำหรับคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ทั้งนี้อาจเป็นแฟนเก่า คนที่เคยคบหากันมาก่อน หรือเคยเป็นหุ้นส่วนกัน หรือจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ในบางท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์บางอย่าง แต่ข้อควรระมัดระวังคือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์อาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ